เก็บ ของลงในกระ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เรากลับมาพบกันใน อี พี ที่ เจ็ด อี พี นี้เราจะพาไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระจังหวัดบึงกาฬนะครับ ในจังหวัดบึงกาฬมีที่เที่ยวอยู่หลายที่ เราก็พากันไป หก สถานที่เที่ยวแล้วนะครับ สำหรับสถานที่ต่อไปนี้ก็คือน้ำตกถ้ำพระเป็น อี พี ที่ เจ็ด ของเรานะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้วไปพร้อมๆกันเลยครับ
ที่เราเลือกจุดหมาย ปักหมุด ที่ปลายทาง เอ็น เค on Tour พากันไปเที่ยว เอ็น เค
ก็หลังจากที่ได้ฟัง
on
อ่า มัคคุเทศก์พูดให้ฟังคร่าวๆแล้วเราก็ อ่า ยังไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> ต้องไปดูกับตัวเองครับ ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ที่น้ำตกถ้ำพระนะครับ จากชั้นที่หนึ่งเราก็กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นที่สอง ตรงนู้นนะครับถ้ำพระที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆนั่น เราก็จะเดินไปเรื่อยๆก่อน เราจะขึ้นไปที่ชั้นสองกันก่อนนะครับ โอ้โห ให้เดินขึ้นตรงนี้เลยเหรอ เขาจะให้เราเดินขึ้นตรงนี้นะ แต่เราว่าเราบอกว่าเราไม่เดินนะ เพราะว่าเราเดินขึ้นไม่ไหว
นี่นี่ทางขึ้นอันนี้ ข้างบนหรือไปตรงนี้
ข้างบนครับ
ข้างบนตรงนี้ไม่ได้เลย
ผมขึ้นก็ได้ครับ
<laughs> ข้างบนนะ
ฮัลโหล ใช่ ถึงแล้วครับทุกคน ที่นี่คือ น้ำตกถ้ำพระจุดที่หนึ่งนะครับ โอ้ สวยงามมาก เป็นลานหินกว้างๆเลยครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ สำหรับที่น้ำตกถ้ำพระที่นี่นะครับ ถ้าหากว่า ทุกๆท่านต้องการจะมาเที่ยวนะครับ ก็แนะนำว่าให้ทาครีมกันแดดหรือว่าพกร่มติดตัวมาด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ถึงแม้ว่าที่นี่จะมีน้ำนะครับ แต่ก็ยังร้อนอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำตกถ้ำพระในมุมสูงกันบ้างนะครับ ในช่วงที่เรามาถ่ายทำแล้วก็มาท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราก็มาในช่วงของออกพรรษานะครับ ซึ่งเรามาดูบั้งไฟพญานาคกัน ก็เลยทำให้น้ำที่น้ำตกถ้ำพระเนี่ย มีค่อนข้างน้อย แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงหน้าฝนนี่น้ำจะเยอะมาก แล้วก็สวยงามมากนะครับ อยากให้ทุกๆท่านมาช่วง หน้าฝนมากกว่านะครับ นี่เป็นมุมสวยๆของน้ำตกถ้ำพระ บนชั้นที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกๆท่านลงไปที่ชั้นที่หนึ่งกันนะครับ ข้างล่างนี่น้ำเยอะเลยนะครับ ทุกคนตอนนี้เรามาที่ น้ำตกถ้ำพระนะครับ นี่น้ำเรามีอยู่ประมาณนี้แหละ วันนี้ค่อนข้างร้อนมากเลย ครับ แล้วเราจะบินโดรนดูบรรยากาศรอบๆกว้างๆนะครับ เรานั่งถ่ายรูปกันอยู่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า เริ่มที่จะร้อนมากแล้ว ก็ได้เวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับเพื่อที่จะไปเที่ยวในสถานที่ต่อไปนะครับ ซึ่งสถานที่ต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็คือน้ำตกเจ็ดสี ก็อยู่ในวันเดียวกันฮะระยะทางก็ไม่ห่างจากน้ำตกถ้ำพระสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดินทางประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็ถึงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ในขณะที่เรานั่งเรือกลับ เราก็แวะถ่ายรูปกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับที่นี่ก็จะเป็นป่าอเมซอนนะครับ สองข้างทางนี่ก็ต้นไม้จะขึ้นหนาตาเป็นป่าทึบนะครับ ก็ดูสวยงามมากนะครับ ทุกๆคนเดี๋ยวเราติดตามกันต่อใน อี พี ที่แปด นะครับ สำหรับสถานที่ต่อไปก็คือ น้ำตกเจ็ดสี เป็นน้ำตกที่สวยมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ กับพวกเรา เอ็น เค on Tour นะครับ ขอบคุณมากครับ
เก็บ ของลงใน